สวัสดีพี่น้องล่าสุดอาที่ถ่ายคลิปตำรวจลาวลงตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่เผื่อจับตัวไปแล้วว่นหน้าเชื่อเลยนะทุกคนว่าเจ้าหน้าที่เผื่อจิตทำกับประชาชนได้ขนาดนี้ไอคลิปลงยังบ่ถึงหนึ่งวันตกกลางคืนมาตำรวจไปตามถึงบา้านรอบนี้ไอ้เผื่อนอนอยู่คุกเาาเลยนี่แหละกฎหมายเมืองลาวถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ปุ๊บจับเขาคุกทันทีแบบนี้ตำรวจเผื่อทำงานไวดีถ้าเป็นรถของประชาชนเสียบอกได้เลยห้าปีก็ยังหาบ่เห็นแบบนี้ประชาชนคือเราต้องยอมอยู่ยแบบกดขี่ขูดหีนในเมืองตำรวจบ้านเราบ่นยอมรับพังเสียงจากประชาชนพอประชาชนว่าออกมาเพื่อกว่าจับเขากกพาันนแ้ไขจุดดออ ภาดพามาที่เจ้าหน้าที่บ้านเฮาจับเข้าคุกอย่างดีพาเป็นแบบนี้ประชาชนลราถือกุดขีขุนหีตแบบนี้ตลอดไปนี่แหละเหตุผลที่คนเราบ่าอยากว่าเลยว่าปุ๊บจากถือก็ากลายเป็นผีประชาชนต้องพังผู้มีอำนาจอย่างดีในเขตนี้เห็นใจผู้ที่เป็นประชาชนตั้งใจถ่ายคลิปเผื่ออยากให้ตำรวจควรปรับปรุงจุดไดอ้อนแต่สุดท้ายมันบ่เป็นอย่างที่คิดแบบนี้เขาเอื้นหวาลังแก่ประชาชนเกินปากข้อนี้คือบรรหาหนักเลยนะทุกคนที่ตำรวจล่าวห้เฮาบ่สามารถแก้ได้้ารอบนี้ครวบคัวเผิ่อบ่าบอมาบอกราวนี้ก็สิเงียบไปเลยแต่ละคนกสิคิดว่าอ้เนไปทมาาหกินอยู่ปกติเพื่อควดย ไอ้ใต้กผ่าข้าวนี่ผู้ที่ถ่ายคลิปว่าตำรวจสารวาตัตรตอนนี้ถือเจ้าหน้าที่ผิ่นมาจับตัวไปแล้วตอนนี้ไอ้ผิ่นถือคุมขังอยู่คุกบ้านนาซายเป็นคุกใหญ่ของแข็งสารวัตรเลยเห็ดแบบนี้แล้วก็เจ็บใจนะทุกคนปราชาชนนี่คือว่าวาได้เลยนะ